ไม่แน่จริง ดร.อานนท์ได้เปิดข้อมูลวัคซีนของธนาธรหลังที่ชาวเน็ตได้สงสัยว่าแนะฉีดไขว้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงเอาอีกแล้วทักษิณแผนสูงหลอกกลับไทยจับตาเกมจูบปากขาใหญ่พรรคพปชรลูกน้องเก่าผสมพันธุ์รัฐบาลจริงหรือมั่วมันก็เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งในวันนี้วันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook The Truth ได้โพสต์ประเด็นที่ดร.อานนท์ได้เปิดเอกสารได้ตอบตี๋ว่าฉีดวัคซีนอะไรหลังที่ชาวเน็ตได้สงสัยทอนได้ใช้ยี่ห้อไหนโดยบอกว่าจากกรณีเมื่อวานนี้วันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนาธรได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อวานนี้ผมได้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ได้กักตัวและตรวจโควิดตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาผลออกมาเป็นบวกตอนนี้ผมอยู่ในระหว่างการกักตัวตามกักตัวตามมาตรการของรัฐบาลและปฏิบัติตัวภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดสภาพร่างกายไม่มีอาการใดๆสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดีขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ นาทีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้เดินทางออกจากประเทศไทยเพื่อไปประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ check in flight เค แอล แปดสี่สี่ โดยเดินทางจากกรุงเทพอัมสเตอร์ดัมโดยเดินทางพร้อมกับครอบครัวรวม หก คนซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวแล้วของนายธนาธรได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากในขณะที่มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งได้เข้ามาตั้งคำถามว่าคุณธนาธรว่าคุณธนาธรได้ฉีดวัคซีนอะไรหรือครับล่าสุดวันนี้ผศดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ nida ได้โพสต์ข้อความว่าประวัติการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไอ้ตีก่อนเกิดโควิดเพราะว่าไปต่างประเทศมาหยกๆคงรักษาตัวและกักตัวอยู่ผมไม่ได้ใจว่าไม่แน่ใจว่าติดเดลต้าหรือว่าโอมิครอนไอ้ตีได้ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่หนึ่งแล้วก็ฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สองแสดงว่าได้พยายามฉีดให้เป็น Heterologous Prime Boost ซึ่งได้ฉีดวัคซีนไขว้แต่น่าเสียดายโดยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเชื้อตายของจีนเช่นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มทำให้ไม่ได้มีแอนติเจนหลากหลายที่จะสร้างแอนติบอดีได้หลากหลายและหากได้ฉีดเป็นซีโนแวคซีโนแวคแล้วกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาหรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างบนที่สูงมากพอที่จะกันการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์ใหม่ๆได้ครับก็อย่างที่ผมได้อธิบายมาตลอดว่าการสู้กับการกลายพันธุ์ต้องต่อสู้ด้วยความหลากหลายทางพันธุกรรมถ้าหากว่ามีการปูพื้นโดยการฉีดวัคซีนเชื้อตายก่อนที่จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงสุดก็จะดีกว่านี้มากครับอย่างไรก็ตามขอให้หายป่วยไวๆนะครับจะได้มารอคดีอีกมากมายที่กำลังจะตามมาอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับควรติดคุกในแผ่นดินไทยเสียก่อนที่จะดีกว่าปลอข้อมูลนี้มาจากสมาชิกในครอบครัวของเขาเองครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายธนาธรได้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์จากการที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการ จัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลทาง Facebook Live ในหัวข้อวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่คลิปที่ได้ทำให้นายธนาธรถูกแจ้งข้อหาม หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีแรกนี้มีความยาวประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งเขาได้วิจารณ์นโยบายการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าล่าช้า แล้วก็ตั้งคำถามถึงแนวทางจัดการหาวัคซีนแบบแทงม้าตัวเดียวจาก แอสตราเซเนกา และแสดงความกังวลต่อการที่บริษัทสยามไบโอเอนซ์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ถือหุ้นโดยตรงเข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดวัคซีน ในขณะเดียวกัน The Truth ก็ยังได้โพสต์ถึงประเด็นของทักษิณที่ว่าประกาศกลับไทยขาใหญ่พปชรก็เตรียมอุ้มพร้อมส่งสัญญาณชัดดันอุ๊งอิ๊งคุมบังเหียนรัฐบาล โดยในเนื้อหาข่าวก็ระบุว่าสืบเนื่องจากวันที่ สี่ มกราคม ปี หกห้า นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและผู้ต้องหาหนีคดี ซึ่งมีอีกชื่อว่าโทนี่วูดซัมได้ห้อง CARE Talk and Care ClubHouse ซึ่งมีหัวข้อว่าถอดบทเรียนสึนามิเพื่อกู้วิกฤตโควิดประเทศจะรอดผู้นำต้องฉลาดจริงไหม ซึ่งในเนื้อหาบางส่วนบางตอนที่น่าสนใจคือการที่นายทักษิณได้ประกาศอย่างมั่นใจว่าในปี สองพันห้าร้อย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะกลับประเทศไทยพร้อมทำงานให้คนไทยแต่ก็ยังไม่มีการบอกกล่าวว่าจะมาเมื่อไหร่และจะเอาอะไรมามั่นใจว่าจะได้กลับประเทศไทยเพราะว่าถ้าหากจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งก็เชื่อมั่นได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่ออกให้อย่างเด็ดขาดเมื่อเป็นเช่นนี้ทางเดียวที่นายทักษิณจะกลับเข้าประเทศไทยได้ก็คือต้องกุมต้องกุมอำนาจฝั่งรัฐบาลเท่านั้นเพื่อออกกฎหมายนิรโทษเองและนั่นก็หมายถึงต้องมีการยุบสภาเพื่อที่จะเลือกตั้งใหม่ ซึ่งถ้าหากจะดันให้ถึงขั้นยุบสภาให้ได้นั้นซึ่งหากมองไปที่ฝ่ายค้านก็แทบจะปิดประตูชนะปูชนะเพราะว่าไม่มีทางที่จะทำสำเร็จได้นอกจากนายกหรือรัฐบาลจะพลาดท่าด้วยกฎหมายเสียเองและที่สำคัญในเมื่อฝ่ายค้านไม่สามารถทำให้เกิดการยุบสภาได้ก็น่าสนใจว่าใครจะเป็นผู้ที่ทำให้โอกาสเกิดการยุบสภาเกิดขึ้นได้จะเป็นฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยหรือไม่ก็ยากที่จะใช่เพราะว่าในขณะนี้พรรคภูมิใจไทยค่อนข้างที่จะมีบทบาทและตำแหน่งสำคัญมากมายในรัฐบาลชุดนี้คงไม่อยากจะให้เสียโอกาสไปอย่างแน่นอนเพราะว่าฉะนั้นต้องต้องจับตามองว่าฝ่ายที่จะทำให้เกิดการยุบสภาได้คงหนีไม่พ้นพรรคพลังประชารัฐนั่นเองและเหตุใดเล่าจึงมองว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐก็อย่างที่ทราบว่าภายในพรรคพลังประชารัฐนั้นมีกลุ่มกบฏก่อตัวขึ้นและเปิดหน้าชัดเจนว่าต้องการล้มพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่กันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และกลุ่มกบฏกบฏเหล่านี้ไม่ได้ถูกปราบให้สิ้นซากแต่อย่างใดซึ่งกลับยิ่งพยายามรวมพลังรวมพลังกันและเขย่าขาเก้าอี้ของพลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาอีกทั้งหลายๆคนก็ทราบกันดีว่านักการเมืองหลายๆคนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐและเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏก็เคยเป็นทั้งคนสนิทของรัฐมนตรีใกล้ชิดทักษิณนี่จึงทำให้เป็นเรื่องที่น่าคิดว่ากระแสข่าวภายในที่ออกมาว่าจะมีกลุ่มกบฏระดับขาใหญ่ก็ยังคงติดต่อนายทักษิณอยู่ตลอดจะสะเทือนและทำให้รัฐบาลสั่นคลอนได้หรือไม่ส่วนอีกหนึ่งสัญญาที่น่าสนใจนายทักษิณได้พูดทิ้งไว้ในห้อง Care and Talk Care ClubHouse เมื่อวันที่ สี่ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกประเด็นหนึ่งคือวันเวลาในการกลับไทยกลับประเทศไทยในครั้งนี้จะบอกบอกเพียงแค่อุ๊งอิ๊งหรือแพทานทองขออภัยครับแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยลูกสาวคนสุดท้องของนายทักษิณเท่านั้นเองและสัญญาณนี้ก็ชัดเจนขึ้นที่ว่าเจนขึ้นที่ว่าทักษิณกำลังประกาศประกาศลั่นว่าอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารคือตัวแทนของตัวเองและถ้าหากว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลโดยฝ่ายของนายทักษิณแล้วแล้วก็ก็อาจจะได้เห็นอุ๊งอิ๊งยืนคุมเกมเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็เป็นไปได้และแน่นอนในประเด็นที่น่าสนใจก็คือกรรมของฝ่ายที่ได้โจมตีรัฐบาลตามมาทันเร็วเกินกว่าที่คาดทำให้สิ่งที่ได้สร้างวีรกรรมวีระเวรเอาไว้เห็นผลก่อนที่รัฐบาลจะล้มไปตามกระแสโจมตีไม่ว่ากรณีนายธนาธรหรือทักษิณก็ต่างถูกจับตาตามเกมได้ทันหมดจนไม่สามารถปลุกคนไทยให้ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลได้จึงดูเหมือนต้องต่อสู้อยู่เพียงลำพังเท่านั้นนอกจากนี้ประเด็นการกลับประเทศไทยของของทักษิณโอกาสก็เป็นไปได้น้อยถึงน้อยมากต่อให้ฝ่ายทักษิณได้เป็นรัฐบาลก็ตามเพราะว่าอะไรเพราะว่าคดีของทักษิณไม่มีทางที่จะสะสางให้จบได้โดยง่ายแถมมีบางคดีต้องกลับคุกตามคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดแล้วซึ่งทักษิณจะไม่ยอมติดคุกเป็นอันขาดส่วนการนิรโทษกรรมทักษิณเมื่อไรก็ตามที่เรื่องนี้มีประเด็นขึ้นมา กลุ่มคนชนชั้นกลางจำนวนมหาศาลที่เคยที่เคยออกมาขับไล่ทักษิณก็จะเคลื่อนไหวอีกครั้งและจะกลายเป็นประเด็นร่วมของคนไทยส่วนใหญ่ด้วยเพราะว่าถือว่าไม่ยุติธรรมกับคนไทยคนอื่นๆที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแต่ก็ไม่ได้รับอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ไม่เสมอภาครวมทั้งสามนิ้วที่ยึดมั่นในอุดมการณ์จะปล่อยเลยไปได้อย่างไรมันก็มีทางเดียวที่ทำได้คือการทำรัฐประหารหรือปฏิวัติยึดอำนาจของทักษิณเพื่อฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็ออกคำสั่งนิรโทษกรรมหรือปฏิวัติของประชาชนได้สำเร็จแล้วก็ทำการนิรโทษกรรมให้ทักษิณท้ายนี้คำถามก็คือทำได้หรือไม่และคนไทยจะยอมหรือไม่มันก็เป็นฝันกลางวันเดียวที่ทักษิณพอที่จะเคลิบเคลิ้มได้บ้างนอกจากนั้นปิดประหมดแล้วและอย่าคิดหลอกคนไทยเพื่อให้สสและพรรคเพื่อไทยและไปดันอุ๊งอิ๊งนั่งนายกอยู่อีกเลยคน